สวัสดีค่ะผู้บริหารและพนักงาน CP ค่ะพบกับรายการ 1 นาทีกับ CP Inno Expo ค่ะ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับนวัตกรผู้สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมของ CP ไปดูกันสิว่าแนวคิดของเขาคิดกันยังไงบ้างค่ะ
ครับโครงการ ที่นำเสนอในวันนี้ก็คือโครงการเปลี่ยนการขนส่งทางถนนไปเป็นทางน้ำหรือ Shift Mode นะครับเป็นโครงการของกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ในแนวคิดของผู้บริหารของ กลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศที่สร้างท่าเรือตรงนี้ครับผม ก็คือต้องการที่จะให้มีการขนส่งในทางแม่น้ำหรือที่เรียกว่า Inland Waterway ตามแผนยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยนะครับผมแล้วก็ จะช่วยลดต้น นอกจากลดต้นทุนในเรื่องการขนส่งแล้วเนี่ยนะครับยัง ลดปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกสู่อากาศ นะครับลดปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับผมในเรื่องของการเดินเรือนะครับซึ่ง เมื่อเปลี่ยนจากทางถนนมาเป็นทางน้ำเนี่ยนะครับเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางถนนก็จะลดลงไปด้วยครับผม Chairman Award
เอาพร้อม
พร้อม
ว้าว พลาดไม่ได้นะคะ CP Inno Expo 2011 3-9 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
ซีพีอิ่มใจ